ด้วยอ่ะ
อ๋อ น้ำผึ้ง แล้วน้ำผึ้งหมดหรือยังครับ
ยังไม่
ซื้อมาจากไหนนะ
Huh? What happened with the kid? Why they look so sad? What happened, guys?
Uncle Sam took the kiddie pool away. Yeah, and I still haven't played yet. I still want to play some more.
น้ำผึ้งจากเชียงราย
Don't worry, guys.
อร่อยมากครับ
I will go to Uncle Sam to rent the kiddie pool again.
ทำให้นา ริกินทุกวัน
Really?
Yeah, just go in first.
นาริไปนอนบ้านคุณยายใช่ไหมครับวันนี้
Okay.
Sit down, guys.
Okay. Huh?
อืม
What happened, Wendy?
สนุกสนาน
I don't like fruits or vegetables. I only like chicken and french fries. Me too.
Hey, guys, stop.
What happened, Uncle K?
Vegetable and fruit are really good for your health. If you guys don't eat them, I won't rent the
แล้ว ไม่ไม่ใช่โกปุ้ง โอ๊ย
อ่ะ
โอเคเราไปใส่รองเท้ากันก่อน นี่อย่าลืมนะ ห้ามโดนอะไรเลยเพราะว่านาริเป็นตุ่ม แล้วนาริก็ต้องไปใส่รองเท้าก่อนเมื่อตาใส่รองเท้าก่อนเลย เอารองเท้าก่อน เราจะไปลุกไปในสวนกัน เจ็บมาก
โดนอะไรคะ
มันอยู่ดีมันก็ขึ้นมาเอง
อะไรขึ้นอ่ะ เป็นเม็ดอ่ะ
ก็ตุ่มไงเมื่อกี้ที่หนูใช้ไปทั้งคืน
ต้องทายาป่ะ
เดี๋ยวให้คุณยายทา ใส่รองเท้าก่อน แป๊บนึง เหม็นมาก โอ๊ย ได้มา มาตามมา มันจะลึกลับที่หนึ่งขอบอกก่อน นี่ ใส่รองเท้าก่อนดิ ระวังคางคก ตอนวันที่นายลงไปอ่ะคางคกก็โผล่มาเลย
คกตัวใหญ่ไหมครับ
อืมมันกระโดดมา มาเรียวตามมา มันจะมีขี้นิดหน่อย มันจะมีเครื่องที่เต้นนิดหน่อย เราจะเตะฟุตบอลกลับ แต่ว่าไม่ใช่ของ
ทำอะไรมั่งได้มั่งครับ
ของแบบ
นาฬิกา
นาฬิกามี สมมติเราจะถ่ายรูปกับคุณตา สมมติเราจะถ่ายรูปกับคุณตา สมมติเราถ่ายรูปกับคุณตา อ่า
นาฬินาฬิใส่นาฬิกาอะไรคะ
สมมติเราถ่ายรูปคุณตาถ่ายก่อน แล้วมันก็จะวัดชูชีเซฟได้ ถ้า channel คือไม่เอา
เพราะ
เพราะว่ามันไม่สวย ถ้ามันสวยก็
อืม
ก็ มันมีทั้งสีม่วง สีเขียว แล้วมันมีอันนึงแบบแบบนี้ ใช้ อาร์ ไอ scanner ก็ได้ อาร์ ไอ scanner สมมติเราจะสแกนว่านี่คือต้นอะไร
รุย
นี่มันบอกมาเลยว่า คุณผู้ชมคงมีอันนี้ เพราะว่ามันมีนาริมีเบอร์หลายคนมากเลย มาเดี๋ยวนาริโชว์ให้ดู เลื่อนไปตรงนี้ แม่พี่แพนด้า คุณตา โอ้ยทำไมเลื่อนไม่ได้ คุณยายนาดียา โอ้ย ไม่ใช่จะกดลินอาริมาต้องไปเฟนกัน ต้องไป ถ้าเรากดไปตรงนี้ กดไปตรง เออใช่ไหมไป ถ้าเรากดไปตรงนี้ มันจะเพิ่มเพื่อพลังกัน นี่มันมีสีนี้มันจะเป็นเสียงแบบนี้ โอ๊ย มาแดงเข้าไปออกไป
อ่า
ดิ่งให้ช่อง แอล โอ วี หรือ Narita Channel ให้ด้วยนะคะ ฮะ
ภาษาอังกฤษ
Please subscribe in L O V and Narita Channel.
บายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย